ปัญหาเรื่องยาฆ่าแมลงตกค้างในผักผลไม้ ถือเป็นวิกฤตใหญ่ของระบบอาหารในประเทศเราเลยนะครับ ผลจากการสำรวจปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ พบว่าประมาณครึ่งหนึ่งของผักผลไม้ที่วางขายอยู่นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตามตลาดสดทั่วไปเนี่ย ล้วนแล้วแต่มีระดับสารตกค้างสารกำจัดแมลงต่างๆเนี่ยเกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดไว้ทั้งสิ้นเลยครับ และที่น่ากลัวครับ สารเหล่านี้บางตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้ก่อนกินก็เอาไปล้างผักแล้วก็จะออกนะฮะ แต่ว่ามันเป็นสารที่อยู่ข้างในแทรกซึมอยู่ข้างในเนื้อเยื่อพืชเลย ต่อให้ล้างก็ไม่ออกครับ อันนี้ไม่เพียงแต่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภคนะครับ แต่ยังส่งผลทำให้ผักที่ประเทศไทยพยายามจะส่งออกสู่สากลเนี่ยถูกตีกลับมาจากต่างประเทศครั้งแล้วครั้งเล่าครับ เรียกได้ว่าส่งผลกระทบกระเทือนไปถึงเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ และวิกฤตใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าประเทศเราควรจะต้องเร่งรัดแก้ปัญหาให้ได้โดยเร็วครับ ซึ่งหนึ่งในแนวทางที่จะควบคุมมาตรฐานผักผลไม้ให้ดีขึ้นได้เนี่ยก็คือการพัฒนาวิธีการตรวจสอบสารตกค้างต่างๆ ให้ได้อย่างรวดเร็วประหยัดและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นครับ ด้วยการสนับสนุนจากสกวครับ ดรจิตรลดาวิชาผง และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรรจนาบุรคำ จึงได้พัฒนาวิธีการเตรียมตัวอย่าง และวิธีวิเคราะห์สำหรับติดตามสารกำจัดแมลงในกลุ่มคาร์บาเมตนะครับ ซึ่งตกค้างอยู่ในอาหารและในสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่นแหล่งน้ำเป็นต้นนะฮะ โดยจุดประสงค์ของงานวิจัยก็คือเพื่อที่จะหาวิธีตรวจสอบที่ปลอดภัยประหยัดและรวดเร็วกว่าเดิมครับ ผลวิจัยครับปรากฏว่าในขั้นตอนการสกัดสารกำจัดแมลงออกมาจากตัวอย่างเนี่ยนะครับ มี สอง กรรมวิธีด้วยกันครับที่สามารถใช้ได้ดีกว่าเก่านะครับ หนึ่ง ก็คือแบบ liquid liquid micro extraction ครับ โดยคำว่า liquid liquid เนี่ยหมายถึงว่าใช้ของเหลวเป็นตัวทำละลายสารที่เราต้องการออกมานะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยงานวิจัยก็ได้ค้นพบตัวทำละลายทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับการสกัดแยกเอาตัวสารฆ่าแมลงคาร์บาเมตออกมาครับ ส่วนคำว่า micro extraction เนี่ยครับหมายถึงว่าแทนที่จะใช้ขวดใหญ่ๆ ปริมาตรเยอะๆ ในการเตรียมสารเนี่ยฮะเราก็สามารถที่จะใช้เพียงหลอดทดลองขนาดเล็กจิ๋วซึ่งปริมาณสารเพียงนิดเดียวเนี่ยก็สามารถนำมาตรวจสอบได้แล้วครับ เมื่อได้ตัวอย่างสกัดที่ต้องการแล้วครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราต้องนำมาแยกชนิดสารต่างๆออกจากกันนะฮะแล้วก็ตรวจวิเคราะห์ว่ามีปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับต้องอาศัยเครื่องมืออีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า High Performance Liquid Chromatography ครับ หรือชื่อย่อว่า เอช พี แอล ซี นะครับ หลักการของเครื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ต่างอะไรจากสมัยที่เราเรียนเคมีตอนมัธยมฮะ คือมีหลอดแก้วใหญ่ๆ แล้วก็มีของเหลวที่แยกชั้นเป็นสีๆนะครับ แล้วเราค่อยๆปล่อยให้แต่ละชั้นเนี่ยมันหยดติ๋งติ๋งติ๋งแยกตัวออกมานั่นเองฮะ เพียงแต่ว่าเครื่อง เอช พี แอล ซี ที่กำลังพูดถึงเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ไฮเทคกว่านั้นประมาณร้อยเท่าครับ อันนั้นคือกรรมวิธีแรกนะครับ ต่อมายังมีอีกกรรมวิธีหนึ่งครับ วิธีที่สองเนี่ยได้ผลดีเหมือนๆกันนะครับ ก็คือการสกัดแบบ Micro Solid Phase Extraction ครับ อันนี้ใช้ปริมาณสารน้อยเช่นเดียวกับอย่างแรกนะครับในการสกัด แต่ว่าแทนที่จะใช้ของเหลวเนี่ยเราจะใช้ของแข็งซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษ มาเป็นตัวดูดซับสารที่เราต้องการออกมาครับ ซึ่งงานวิจัยครั้งนี้ก็ได้ค้นพบวัสดุที่เหมาะสมนะครับกับการดูดซับสารกำจัดแมลงคาร์บาเมตออกมาจากตัวอย่างของเราครับ นอกจากนี้ครับยังได้ประดิษฐ์นวัตกรรมใหม่ที่ไปต่อเติมขั้นตอนการดูดซับเนี่ยครับให้เข้ากับระบบหัวฉีดของเครื่อง เอช พี แอล ซี นะฮะ ทำให้ทุกขั้นตอนตั้งแต่เริ่มแรกมาเลยตั้งแต่สกัดนะฮะจนกระทั่งมาถึงวิเคราะห์แยกชนิดและปริมาณสารเนี่ยสามารถดำเนินต่อเนื่องกันมาได้อย่างอัตโนมัติครับ สรุปว่างานวิจัยครั้งนี้ครับก่อให้เกิดกรรมวิธีวิเคราะห์ทางเคมีที่สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับตลอดจนมีความละเอียดสูงขึ้นด้วย ใช้สารที่ปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ตรวจสอบด้วย แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังนำไปพิสูจน์ประสิทธิภาพชัดเจนแล้วว่าสามารถนำไปใช้ตรวจสารกำจัดแมลงกลุ่มคาร์บาเมตที่ตกค้างอยู่ในผักผลไม้ หรือว่าในสิ่งแวดล้อมเช่นน้ำผิวดินเนี่ยได้เป็นอย่างดีครับ ความก้าวหน้าครั้งนี้ครับเมื่อนำไปบวกรวมกับนโยบายเข้มงวดกวดขันทางด้านอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านของการผลิตผลผลิตทางการเกษตร การควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ รวมทั้งการให้ความรู้แก่ผู้บริโภคนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้ครับน่าจะทำให้ต่อไปอีกไม่นาน คนไทยน่าจะได้กินผักผลไม้ที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ